ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ประมาณนั้นแหละ ค่ะ ก็พบปะเจอเจอกันเนาะ ทุกวันทุกวันนะ วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณเจ้าของประเทศเริ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆขอเสียงตบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ นะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ตรงนี้และเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะคะทุกๆท่านเนาะเอ่อที่มาช่วยกันดูแลพวกเรานะจริงๆแล้วนะถ้ามอบอำนาจได้นะประเทศนี้อยากจะมอบอำนาจให้ใครสักคนหนึ่งให้ไปทำคนเดียวเลยดีไหมนะเพราะว่าเนี่ยมองดูแล้วอะนะเออมึงชนะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูก็มึงชนะแล้วกูก็อยู่ได้เออแต่ถ้ามึงแพ้กูก็อยู่แต่ในบ้านกูก็ไม่ออกไปไหนตอนนี้นะมันมาปิดพระรามเก้ามาตั้งเวทีแล้วนะมันมาตั้งเวทีแล้วมาด่านายกเราด่าโคตรพ่อโคตรแม่เราถามจริงๆเหอะพวกมันเลยอ่ะยาวทั้งสายเลยเนี่ยนะทั้งสายของมันเลยเนี่ยนะมันระยำขนาดเนี้ยมึงออกมาจากรูอะไร นะเนี่ยนะ ออกมาจากรูอะไรนะ มึงไม่มีความสุภาพให้กับสตรีเพศแม่ของมึงเพศย่าเพศยายของมึงนะแล้วมึงเรียนมาทำไมมึงเรียนมาสายอะไรแต่ละตัวแต่ละตัวมีแต่คำหยาบความระยำนะสิ่งที่มันเนี่ยตอบสนองออกมาจากรูปากของมันเนี่ยนะมันหยาบจนไม่มีชิ้นดีแล้วนะมันหยาบจนไม่มีชิ้นดีแล้วดิฉันถึงบอกว่าจริงๆแล้วนะถ้าประเทศเนี้ยนะมันมอบอำนาจให้กับใครคนใดคนหนึ่งได้ดิฉันจะมอบอำนาจเลยแต่มันมอบไม่ได้เพราะว่าประเทศเนี้ยมันเป็นของพวกเราทุกคนจริงไหมจริงไหมไหนลองบอกแต่คนไหนไม่ใช่เจ้าของประเทศมีไหม นะไม่มีนะไม่มี นะคะพวกเราเป็นเจ้าของประเทศทุกๆคนนะทุกๆคนอ่าเราจะมาบอกว่าแหม เวลามีท่านสสมาก็มากันเต็มเลยนะเอ่อเวลามีเวทีอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะมากันนะคุณออกมาเถอะนะคุณออกมาคุณอย่าคิดว่า มีนปชมามีสสมาแล้วคุณออกนะออกมาตอนนี้เลยให้เขาเห็นพลังนะเห็นพลังคนรัก ประชาธิปไตยเห็นพลังคนที่เป็นเจ้าของประเทศนะคุณออกมาคุณอย่านิ่งเฉยนะคุณอย่านิ่งเฉย อย่างน้อยถ้าคุณไม่ออกมานะคุณก็ช่วยสนับสนุนเวทีบ้างนะเป็นท่อน้ำเลี้ยงบ้างนำอาหารมาบ้างนำน้ำมาบ้างก็ต้องขอขอบคุณนะหลายๆท่านที่นำอาหารมาแล้วก็นำน้ำมานะคะขอให้ทุกท่านที่นำ สิ่งของหลายๆอย่างมาให้กับเวทีของกวปเราขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นขอให้รวยไม่มีวันหยุดค่ะขอบคุณค่ะคุณวินขอให้คุณวินรวยไม่มีวันหยุดด้วยนะค่ะนะเนี่ยจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยไม่ใช่คนรวยเลยนะเราสู้จนมันไม่เหลืออะไรบอกตรงๆเลยนะว่าคุณวินน่ะสู้จนไม่เหลือเหมือนกันนะเราไม่เหลือมาด้วยกันนะเราไม่เหลือมาด้วยกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะ เราก็พยายามเราไม่ถอยแล้วเราก็ไม่ท้อนะปีพศห้าสามดิฉันน่ะอยู่ในวัดปทุมอะนะถามคุณวานิชดูนะก็ ยังอยู่อีกสองล้านนะคุณอึ่งยังบอกอยู่อีกสองล้านครอบครัวนี้ก็น่ารักนะไม่มีตังค์เขาก็มานะไม่มีตังค์ก็มาขอให้มีน้ำมันรถมานะพวกเราจะเป็นแบบนี้เพราะว่าคุณหนุ่มเนี่ยบอกว่าขอให้มาเถอะนะมาเถอะมีอะไรก็มาเนี่ยเมื่อวานนี้มานะพอดีเสร็จภารกิจก็คุณอาเสียนะซ่อมไม่ได้ก็เผาเมื่อวานนี้เสร็จกลับมานะมานั่งทานหลังเวทีนะหิวหิวนั่งไม่มองหน้าใครเลยทานจนอิ่มเรียบร้อยแล้วก็ทานยานะคะเนี่ยพวกเรานะจริงๆมันต่อสู้มาขนาดนี้เลยนะต่อสู้มาแบบว่าเราไม่พึ่งใครแล้วอ่ะเนาะนะเราไม่พึ่งแล้วเราไม่งอดิฉันเนี่ยนะเคยเป็นกาดอยู่ศูนย์ประสานงานลาดกระบังคุณเชื่อไหมสิบสามบวงสรวงสิบสี่เข้าไปอยู่นะออกวันที่ยี่สิบละมั้งที่ที่ที่ลงไอไอไทยรัฐหน้าหนึ่งอ่ะนะนั่นน่ะยังไม่เคยได้ตังค์เลยสักบาทหนึ่งนะฝึกกับผู้กองสำราญนะตังก็ไม่ได้แดมซ้ำถูกยิงนะเกือบตายดีมันเลยหัวนะไปทะลุข้างหลังซ่อมรถอีกหมื่นกว่าบาทยื่นเอกสารแล้วประธานนะประธานศูนย์ประสานงานเซ็นไปแล้วยังไม่ได้ตังค์เลยอ่ะเออไอ้พวกเรานี่มันมันเหมือนว่ามันเลียไม่เป็นนะคุณวินนะเนาะมันเลียไม่เป็นนะเนาะเพราะฉะนั้นนะเอาใครอยากได้อะไรเอามึงเอาไปแต่เราก็ยังต้องสู้นะใช่ไหมคุณวินเราสู้เราไม่มีเราก็สู้สู้มันไปอย่างนั้นแหละสู้มันทั้งที่ไม่มีท่อน้ำเลี้ยงก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีมันเป็นอะไรที่เหมือนกับลูกเมียน้อยเนาะแต่ไม่ใช่นะเราไปคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะเราไม่ใช่ลูกเมียน้อยไม่ใช่ลูกเมียหลวงแต่เราคือเจ้าของประเทศไงอย่างที่พูดว่าถ้าเซ็นมอบอำนาจได้นะจะเซ็นมอบอำนาจให้ไอ้คนที่มันมีสตางค์ไปทำแต่นี่มันไม่ได้อะมันไม่ได้อะมันเป็นเจ้าของประเทศทุกคนเราเกิดมาเนี่ยนะเรามีลูกหรือว่าเราเกิดมาร้องเอาแวนี่คือเจ้าของประเทศแล้วนะเราเป็นเจ้าของประเทศแล้วนะสิ่งตรงเนี้ยนะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะ จำไว้ในสมองเลยว่านะท่านคือเจ้าของประเทศไม่ใช่ว่ามึงไปต่อสู้กูมีใจให้มึงนะกูไปต่อสู้กูมีใจให้มึงมึงไปเถอะนะขอให้สู้ๆนะขอให้แดงชนะไม่ใช่เราไม่ต้องการความชนะแต่เราต้องการประชาธิปไตย นะ เออให้มันรู้บ้างให้มันรู้บ้างนะให้มันรู้บ้างนะเราต้องการประชาธิปไตยนะปีห้าสามเนี่ยภรรยาคุณวานิชบอกพี่แมวไปขนหม้อขนไหให้หน่อยสิขนเหี้ยอะไรไม่เห็นหรือไงอ่ะรถมันย่ำคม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 อ่ะฮะไอไอไอรถตีนตะขาบมันย่ำคมคมคมอ่ะนะลำบากนะลำบากห้าสองก็ลำบากห้าสามก็ลำบากแล้วมาปีนี้ก็น่าจะลำบากอีกนะแต่น่าจะดีฝ่าเพราะว่าเราเห็นว่าเออรัฐบาลน่าจะเออควบคุมอะไรได้เป็นบางอย่างแต่ก็ไว้ใจไม่ได้เลยนะไว้ใจไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ยครั้งที่แล้วเป็นยังไงอะเรือลอยลำอยู่กลางทะเล นะลอยลำมันจะมาช่วยเรา ยู เอ็น ที่ไหนได้อะตายเกือบหมดใช่ไหมเออเห็นไหมล่ะไว้ใจใครไม่ได้เลยอะเออนะและอย่างกันเนี่ยไอหมอเนี่ยไอหมอเนี่ยแหมเสียสถาบันหมดเลย เออไอแหมหมอหมออะไรนะป้าพร จ้ะขอบคุณนะรับผิดชอบคำพูดด้วยนะ <laughs> อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยอ่าแหมตั้งชื่อหมอดีนะเราก็ไม่อยากจะหยาบคายใช่ไหมเราไม่อยากจะหยาบคายเนาะ เสียสถาบันไหมคนที่เรียนอยู่สถาบันเดียวกันเนี่ยเจอไอ้หมอถอยอย่างเงี้ยเสียสถาบันไหมนะ อ่าเขาชอบป้าพรเขาชอบเขาชอบนะเขาชอบแบบนั้นแต่คนเสื้อเสื้อแดงของเราคนรักประชาธิปไตยของเรานะไม่มีคำว่าข่มขืนไม่มีนะของเราไม่มีเรานั่งหลังพิงกันยังไม่อยากเลยอ่ะเออเพราะอะไรเราไม่ได้ต้องการตรงนั้นแต่เราต้องการประชาธิปไตยนะเราเป็นเจ้าของประเทศเราต้องการประชาธิปไตยเราก็เลยมีความรู้สึกว่านะในหัวใจของเราเนี่ยนะมันมีแต่ประชาธิปไตยอย่างเดียวนะ ใช่เรื่องสัมสอนของเราไม่มีนะไม่มีดิฉันอยู่มาเนี่ยนะห้าสองห้าสามนะเอ่อตั้งกับเวทีเอ่อพิราบขาวตะไลนะก็ลุยไปทั่วเลยเพราะว่าทำรถบรรทุกแล้วมันก็เจ๊งไงมันยึดปะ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 หมดเลยไม่มีตังจะส่งรถปล่อยยึดหมดอะไรยึดหมดเลยนะสบายใจตอนนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรละนะเออสบายใจนะขอให้มีค่าน้ำมันมาวันไหนมีสตังค์พอที่ว่าจะทำกับข้าวมาได้ก็จะทำมานะพี่ๆน้องๆเราที่ลูกชิ้นน่ะให้หมี่มาอีกห้าถุงว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่มาเดี๋ยวรอก่อนนะเพราะว่าหมี่ห้าถุงอ่ะมันก็ยังทำไม่ได้นะคะก็ก็ก็สู้กันมาแบบนี้นะสู้กันมานะทุกอย่างก็สู้กันมาวันนั้นก็ไปทอดไก่ให้โรงพักบางนาก็เหลืออุปกรณ์มาเล็กๆน้อยๆก็มาผสมผสนะ สิ่งพวกนี้นะเราไม่เคยเอาไปใช้ในเรื่องส่วนตัวนะคะไม่เคยไปใช้ในเรื่องส่วนตัวของเพื่อนให้มานะของตรงไหนตรงไหนที่เขาให้มาก็จะมารวมไว้นะแล้วก็จะมาทำให้พี่ๆน้องๆเราทานกันนะทานกันตอนนี้แมวก็เออเออเหมือนคุณวินน่ะนะเหมือนคุณวินก็สู้กันนะเอาใจสู้กันนะสู้กันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราอยากให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะแหมจริงๆนะคนกิ่งแก้วเยอะแยะเลยนะไม่ออกเชื่อไหมว่าคนกิ่งแก้วมีดิฉันคนเดียวที่ออกอยากให้มันมาปิดอย่างที่มันพูดหน้าแกนอินคัมจังเลยนะ อยากเห็นนะมันมาปิดหน้าแกนอินคัมแล้วดูแต่คนกิ่งแก้วมันจะอยู่ได้ไหมนะมันจะอยู่ได้หรือเปล่านะปากมันก็พูดให้ลองมาปิดพอมันปิดจริงๆพระรามเก้าเป็นไงอ่ะเอาลองมาปิดเด้ลองมาปิดเด้ดูซิทำไมแม่งไม่ปิดหน้าช่องเก้าอ่ะเออมาปิดหน้าผังเมืองเออเห็นไหมล่ะตั้งเวทีหน้าผังเมืองเห็นไหมพี่น้องดิฉันเข้าบ้านไม่ได้ทำไมมึงไม่ปิดหน้าเอาสมทช่องเก้าไปเลยอ่ะฮะมึงเลื่อนมาทำเหี้ยอะไรอีกนิดเดียวอ่ะเออเห็นไหมล่ะมันก็รู้ทางปิด ใช่นะมันก็รู้ทางปิดนะกิ่งแก้วอีกที่เนี่ยมันบอกมันจะปิดปิดก่อนที่จะเข้าสนามบินมึงรีบมาปิดเลยมึงปิดเมื่อไหร่กูจะนอนศาลากลางกูจะไม่กลับบ้าน มึงปิดเลยเพราะกูไม่ได้มีอาชีพอะไรแล้วไอ้พวกอพาร์ตเมนต์ในธุรกิจหลายๆอย่างอะนะให้มึงอยู่รอกันอยู่ตรงนั้นแหละนะมึงไม่ออกมามึงรอตรงนั้นนะ มึงคิดว่ามึงอยู่ได้นะกูก็อยู่ได้นะกูจะนอนศาลากลางกูไม่กลับบ้านก็ได้นะคนอยู่ในบ้านก็อยู่ในบ้านไปใช่ไหมอ่าไอคนมีธุรกิจเพราะเราไม่มีอะไรแล้วเนี่ยมันเจ๊งหมดแล้วนะไอคนที่มีธุรกิจอพาร์ตเมนต์ไออะไรนะเอ่อหอพักบ้านเช่าอะไรนะไอพวกอะไรเออนั่นแหละ นั่นแหละพวกนั้นแหละเออนั่นแหละมึงรับไปเหอะรับไปเต็มเต็มเลยนะอีกโรงงานอีกหลายๆโรงงานนะหลายๆโรงงานแล้วบอกว่าเอ๊ะหลายๆโรงงานทำไมมึงเอาไอ้ไอ้ไอ้พม่าเขมรเนี่ยนะเข้าไปทำในโรงงานได้แต่มึงส่งนะมึงส่งไอ้ไอ้ประชาชนตรงนั้นน่ะนะ วันอาทิตย์น่ะมึงส่งไปม็อบนู้นได้แต่ทำไมมึงไม่ส่งมาหาพวกเราบ้างเออให้มาอยู่มาอยู่ต่อสู้เพื่อที่จะได้ประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นไอ้โรงงานในกิ่งแก้วน่ะบานเลยคนในกิ่งแก้วก็วันดีคืนดีขึ้นไปยืนบนเมรุนะวันนั้นมีวันหนึ่งเผาศพนะแหมเป่าลูกหวีดบนเมรุเลยอ๋อเราลืมไปลืมไปมันเป่าลูกหวีดบนเมรุเพราะว่ามันต้องการที่จะให้คนพวกนั้นตายให้หมดเออนี่แหละเราเพิ่งรู้เราเพิ่งรู้นะเราเพิ่งรู้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะบางครั้งบางคราถามว่าพวกเรามาต่อสู้เนี่ยเสียใจไหมเสียใจสู้ไหมสู้ สู้ไหมพี่น้อง นี่แหละตอนนี้เราก็มาประมาณสี่ห้าร้อยคนแล้วนะเออนะเออสี่ห้าร้อยคนนี่เราก็สู้มันแค่นี้นะป้าพรนะสู้มันไปแค่นี้แหละเรามาแค่สี่ห้าร้อยคนเราก็สู้สี่ห้าร้อยคนนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะวันนี้นะถ้าคุณยังไม่เดินหน้าออกมาถามว่าคุณจะเดินตอนไหนฮะแล้วมันบอกว่ายังไงรู้ไหมที่มันไปหลอกคนทางใต้มามันบอกว่านะให้มากันนะคนในหมู่บ้านมีพี่สาวอยู่ทางใต้แหมแล่ภาษาใต้กันเลยนะมึงจะมาทำไมมันบอกว่าถ้าทำแล้วสำเร็จนะ สำเร็จนะจะได้ที่คนละสามสิบไร่นะเข้ามาสองสามีภรรยาเขาก็จะได้หกสิบไร่แต่ถ้าตายก็จะได้สามล้าน ถามว่าตอนนี้คุณสุเทพอะยังไม่มีที่จะอยู่เลยแล้วคุณจะไปเอาตรงไหนเออใช่ไหมคุณเชื่อได้ยังไงคุณเชื่อได้ยังไงนะ นะคุณสุเทพตอนนี้ยังหาทางลงไม่ได้เลยจะนอนตรงไหนจะอยู่ตรงไหนและจะเอาที่ตรงไหนเนี่ยไปแบ่งให้พวกคุณ คิดเป็นหรือเปล่าคิดเป็นไหมเออพี่น้องเอ้ย คิดเป็นหรือเปล่า นะม็อบชาวนาออกกันมาเต็มไปหมดเลย ถามว่าถามว่าอีตอนท่านยิ่งลักษณ์เป็นนายกอยู่เต็มเต็มตัวทำไมพวกคุณไม่ออกมาตอนนี้คุณออกมาคุณจะเอาอะไรกับท่านยิ่งลักษณ์แค่รักษาการ มันคนหรืออะไรกันเนี่ยฮะ เออเห็นไหมมันคนหรืออะไรนะเนี่ยมันคิดได้ยังไงมันคิดได้ยังไงออกมาเดินขบวนกันโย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 มึงก็ไปเดิน กันเถอะนะไปเดินกันนะแต่ตัวดิฉันเองคิดว่าไม่ใช่ชาวนาพวกนี้ไม่ใช่ชาวนานะแต่เป็นม็อบก่อกวนเป็นม็อบก่อกวนนะคะ เป็นม็อบก่อกวนที่จะมาป่วนพวกเรานะ นายกเราก็อุ้ยดูได้ละทำทุกอย่างนะทำทุกอย่างขออย่างเดียวว่าท่านนายกอย่าท้อ นะแล้วก็อย่าถอยพวกเราทุกคนจะเป็นกำลังใจให้นะเนี่ยตบมือดังๆให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์เราเซ เออนะพวกเราทุกคนนะขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวท่านนะ แหมมันตะโกนประกาศเปล่าเปล่าไปเดี๋ยวจะจับไอ้คนนั้นเดี๋ยวจะจับไอ้คนนี้จับลูกจับเมียจับอะไรมันมึงอยากจับใครมึงก็จับไปเถอะไอ้เหี้ย เออนะ พวกกูนี่แหละจ้องจะจับมึง ไม่ใช่มึงจะมาจับพวกกู ใช่ไหม นะ นี่เพราะตอนนี้พวกกูนะ มันเริ่มมาเยอะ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 แล้วมีหลายเวทีนะจ้องจะจับพวกมึงกันไม่ใช่มึงมาจับพวกกูเอาลองมาดูสิมานะเออมาให้มันมานะให้มันมา ก็เห็นว่าโผล่ตรงนั้นมามาเมื่อวานนี้โผล่ตรงลาดกระบังพอโผล่พอแป๊บพอแป๊บ ค่ะขอบค่ะขอบพระคุณคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะขอให้แม่สุขภาพยืนยาวนะคะอยู่สักร้อยยี่สิบปีนะคะคุณแม่ เหรอคะ ค่ะนะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะค่ะขอบพระคุณอย่างสูงเลยอยู่สักร้อยยี่สิบค่ะนะคะคุณแม่อยู่นานเดี๋ยวมันว่าเราอะแก่แก่ง่ายตายยากเนาะร้อยยี่สิบปีพอเนาะค่ะนะคะเนี่ยทีนี้นะหลายๆเรื่องเนี่ยนะที่คนไทยได้รับเนี่ยทำไมชาวนาถึงไม่ไม่นึกถึงว่าอีตอนได้รับล่ะรับจำนำข้าวเอ่ยตะไลเอ่ยสารพัด คุณรออีกนิดนึงได้ไหมรอวันที่สองคุณมาเลือกตั้งพอคุณเลือกตั้งแล้วนะ ท่านยิ่งลักษณ์กลับเข้ามาเป็นนายกรัฐบาลใหม่นะคุณก็จะได้มีสิทธิ์สานต่อตรงนั้นไปทำไมคุณไม่มีสมองคุณก็ไปเดินตามไอ้พวกนั้นเขาจ่ายให้ห้าร้อยเขาจ่ายให้พันหนึ่งคุณไปเดินตามถามว่าค่าหัวคุณมีเท่านี้เองเหรอฮะค่าหัวคุณมีแค่ห้าร้อยหรือพันหนึ่งเองเหรอฮะทำไมอะชีวิตหนึ่งของคุณน่ะฮะทำไมคุณไม่ตีราคาให้มันมากกว่านี้ทำไมไปตีราคาห้าร้อยหรือหนึ่งพันดูพวกเราเเนี่ยมาหน้าศาลากลางเนี่ยถามว่าค่าหัวเท่าไหร่ฮะค่าหัวเท่าไหร่นับราคาไม่ได้นะพวกเรานับราคาไม่ได้ที่มากันเนี่ยมีใครตีค่าหัวตัวเองไหม นะนับไม่ได้นะมึงจ่ายกูพันล้านกูก็ไม่ตายนะเพราะกูไม่อยากได้เงินตรงนั้นแต่พวกมึงขนกันไปโคมโคมโคมนะแล้วก็ตายกันทุกคืนตายกันทุกคืนนะกาดก็ตายนะมวลชนก็ตายปิดกันเงียบเลย ไม่บอกปิดกันเงียบเลยถามว่าบอกแล้วเดี๋ยวคนมันห่อไงมันห่อแล้วมันเป็นโรคปอดไงปอดแหกมันก็ไม่ไปกันใช่ไหมตอนนี้อยากนะอยากจะให้มันไปกันเยอะๆนะเพราะตอนนี้นะพวกมันเนี่ย ตอนนี้พวกมันเนี่ยนะไม่ใช่สุเทพกลุ่มเดียวแล้วนะคะไม่ใช่นะฟังดีๆนะพวกมันนะตอนนี้นะเป็นสามกลุ่มแล้วนะเป็นสามกลุ่มนะสามกลุ่มแล้วนะตอนนี้นะของมันสามกลุ่มเนี่ยมันจะนะมันจะฆ่ากันเองมันจะป่วนกันเองนะไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยไม่เกี่ยวนะคุณอยากไปคุณไปคุณไปเลยนะคุณอยากตายคุณอยากได้สามล้านคุณไปนะคุณไปเลย อะไรกบฏเฮ้ยกบฏตายได้เงินด้วยว่ะมีที่ไหนวะเออไอพวกนี้ควายว่ะนะกบฏตายได้ตังค์เหรอทรราชตายได้ตังค์เหรอเออเออบ้าว่ะเฮ้ยบ้าเออมันก็รู้อยู่ว่าพวกเนี้ยเป็นทรราชเป็นกบฏนะ แล้วมึงจะไปเอาอะไรสามล้านคนเสื้อแดงอะไปโคมโคมยังได้ไม่ถึงล้านเลยนะไปสู้กันหัวหดก้นฟิดนะไปกัน ไปเป็นโอ้ยไปกันแดงคืนเลยนะมึงยังลอบฆ่าลอบยิงกันตูมตูมตูมนะเอาไอ้ลูกปิงปองอ่ะใส่หนังกระติกแล้วยิงเข้ามาจุดแล้วก็ยิงเข้ามาอ่าโดนก้านล่มนะมันตัดเอาก้านล่มสั้นๆสั้นๆใส่เข้าไปนะเออแล้วก็ยิงเข้ามามั่งอะไรมั่งโอ้ยสารพัดนะ นะพวกมันเนี่ยสารพัดที่จะบรรยายนะบรรยายหาพวกมันนะบรรยายไม่ถูกแล้วนะแล้วตอนนี้นะไอ้สามกลุ่มของมันเนี่ยนะตอนนี้มันก็เก็บกาดพวกมันพวกเราดีนะไม่ต้องเดือดร้อนเลยนะไม่ต้องเดือดร้อนเลยไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงด้วยมันเก็บกันเองตอนเนี้ยแล้วมึงก็หาไปว่ามือใครดมนะมึงไปดมหาดมเอามึงก็ไปเลี้ยงหมาสักคอกหนึ่งนะแล้วก็ไปเดินดมเอาเลียมั่งดมมั่งนะเออนั่นแหละ หมดเวลาแล้วใช่ไหมคะค่ะ คุณตู่คะหมดเวลาแล้วใช่ไหมค่ะนะคะค่ะพอหอมปากหอมคอนะคะอย่างที่ว่านะคนกิ่งแก้วไม่ออกมานะก็คุณสุเทพคุณอยากจะมาตั้งหน้าแกนอินคัมคุณตั้งไปเลยนะแกนอินคัมก็ของพวกคุณน่ะตั้งไปเลยนะตั้งไปเลยนะคนกิ่งแก้วจะได้รู้ว่าเออห้อยสายแล้วเป่าลูกหวีดบนเมนน่ะเป็นยังไงนะขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะหอมปากหอมคอนะคะขอบคุณไว้ค่ะ